ไปดูเรื่องของการผลักดันดูแลสถานีชาร์จไฟฟ้ารถยนต์ EV กันบ้างค่ะ โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขต 11 สุราษฎร์ธานี ให้ความรู้การติดตั้งสถานีชาร์จไฟฟ้า ผลักดันให้ไทยเป็นฮับในการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าภูมิภาคค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขต 11 สุราษฎร์ธานีชี้แจงว่าในส่วนของเขตเป็นหน่วยงานที่ดูแลกำกับเรื่องของการออกใบอนุญาตสถานีชาร์จประจุรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ คือ 1 สถานีชาร์จประจุรถยนต์ไฟฟ้าที่มีขนาดจำหน่ายไฟฟ้าที่มีขนาดรวมตั้งแต่ 1,000 กิโลโวลต์แอมป์ขึ้นไป โดยผู้ประกอบการนะคะจะต้องขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการจำหน่ายไฟฟ้า แล้วก็ยื่นขอเอกสารประกอบการขอรับใบอนุญาตตามระเบียบกกพ.และ 2 ค่ะสถานีชาร์จประจุรถยนต์ไฟฟ้าที่มีขนาดการจำหน่ายไฟฟ้าที่มีขนาดรวมต่ำกว่า 1,000 กิโลโวลต์แอมป์จะถือว่าเป็นกิจการดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายเป็นการประกอบกิจการพลังงานที่ไม่ได้รับการยกเว้น ไม่ต้องขอรับใบอนุญาตการประกอบกิจการจำหน่ายไฟฟ้าค่ะ
การขอรับอนุญาตเนี่ยก็จะมีหลัก
มันอ่านยากมาก
นี่ได้แล้ว
เอกสารหลักฐานประกอบก็คือเป็นคล้ายๆกับ พวกกิจการไฟฟ้าขนาดใหญ่เลย ก็คือมีแปลน layout ผังมาตรฐานการติดตั้งสถานที่อะไรพวกนี้ครับต้องประกอบการขอรับอนุญาตก็คือยื่นที่สำนักงานกกพ.ประจำเขต ทีนี้ถ้าต่ำกว่า 1,000 kVA เนี่ย ก็จะเป็นการจดแจ้งยกเว้นก็สามารถเข้าไป ขอ ยื่นได้ในเว็บไซต์ของสำนักงานกกพ.ก็จะเป็นระบบมีการสมัคร account แล้วก็ ยื่นเอกสารผ่านระบบได้เลย ที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองนะครับ ก็จะเป็นตามปั๊มโรงแรม แล้วก็ ห้างสรรพสินค้าที่มีการติดตั้ง แล้วก็มีการ ซื้อขายไฟฟ้ากัน แล้วก็มีการมาขออนุญาต
จากมติที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือว่าบอร์ด EV นะครับได้ให้ความสำคัญในการผลักดันให้ไทยเป็นฮับการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาค โดยได้เห็นชอบมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าระยะที่ 2 หรือ EV 3.5 ในช่วงระยะเวลา 4 ปี ก็คือตั้งแต่ปี 67 จนถึงปี 70 นะครับเพื่อส่งเสริมให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และเปิดโอกาสให้เกิดการลงทุนผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเพิ่มขึ้น สำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ๆนะครับ โดยให้ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมสามารถยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ตามมาตรการใหม่เพิ่มเติมได้ครับ